สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศตลาดนัดแยกกันชั่งอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นมื้อหลังจากมื้อลอยกระทงนะครับมื้อนี้ก็ยังคงมีการซื้อการขายนะครับโดยเฉพาะ ในห้างภาคกลางนะครับจากเพชรบุรีก็ยังเข้ามาคือเก่าครับแต่ว่าส่วนในห้างจากเวียดนามนะครับมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นจังไดแน่นะครับเฮาสิ
และท่านเฮ็ดอิหยังไว้ก็กรุณาไปรับผิดชอบ
ย่างเลาะนำกันคือเก่าครับพี่น้องครับไปกันเลยครับ
ในงานที่ท่านเฮ็ดเอาไว้ สิได้บ่มีปัญหาเนาะ
ปิดไปแล้วครับพี่น้อง ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว ได้ไลฟ์ไปไหนมื้อนี้
โอ้ยบ่หมานหรอกครับพอได้ทุนขึ้น
บ่ พอได้ทุนคืน เออ ไปแล้วครับพี่น้องพอแต่ได้ทุนคืนเพิ่นว่า ยางเลาะมาทางนี้ครับพี่น้อง หอยซ่านของถือครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใช้หลักของเฮ้ามื้อนี้วันเสาร์นี่
นี่แหละ น้อยปอกปอกแป๊กนี่แหละ
ปอกปอกแปลกๆเท่าใดก่อนนี่ปอกปอกแปลกโอ้ย ตัวนี้ไหม
ตัวนี้บ่
แมนแม่สาวน้อย
ตัวนี้ห้อง9,000
9,000 บาทเท่านั้นแม่สาวน้อยครับอีหยองล่ะ
ยองขายแล้ว
อีหยองขายไปเท่าใดอีหยอง
สำรองได้แล้วเด้อ
ขาย19,900
10,900ครับตัวนี้9,000เด้อครับเด้อ
ครับโครงสร้างดีเด้แข้งขาใหญ่
9,000 บาท นะ เนาะยาวดีครับพี่น้อง
แม่น
แม่สาว สูงอยู่ครับพี่น้อง หน่วยการดีครับตัวนี้ขายไปแล้ว 10,900อีหยองหางกุด
ตาเลี้ยงอยู่
นะครับมันนี่ตัวนั่นล่ะแม่มุมๆอ่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นของเฮา
มีแต่ต้นเหลือต้นนี้หน่อย
ต้นน้อยๆว่าเท่าไหร่นี่
ตัวละ 8,000ห้อง8,000
ต้นแม่ ตัวละ 8,000
ตัวนี้ห้อง 7,500
8,000บาทครับพี่น้อง ตัวนี้7,500ครับพี่น้อง
ตัวนี้ซื้อเพิ่นมา7,500นี่
ซื้อ1,500เสียกำไรจักบาท
บ่เอาไปขุน เอาเข้าคอกเบิ่ง
นี่ครับพี่น้องเสียบสายเหนือสายขุนมีเบิดครับพี่น้องครับ สายเหนือสายขุน
สุดาขายแล้วบอกงัวหน่อย
ของ <coughs>
บ่โอ้ยพอพันหลัก
พอพันหลักขายไป 2,700 ครับพี่น้องครับขายโรงพยาบาลผมนี่ล่ะ
บ่
แมน โอนครับพี่น้อง
มึงมีเงินจักบาท
พอพันหลักเพิ่น
นี่มีเงินจัก
ขายเรียบร้อยขาย 2,700 นี่แหละครับพี่น้อง 8,000 เอา 8,000 นี่บ่
แม่นครับ 8,000
แม่แดง 8,000 7,500 ต้นนั้นก็7ต้นนั้น
แม่น
7,500ซื้อมา 7,500แต่ว่ามองเอาจักบาทก็
แม่น
มองเอาก็ 7,500คือเก่า
มองเอา บ่ได้ขายครับตัวนั้น
อ๋อบ่ได้ขายเสียไปขุน
เอาไปส่งเพิ่น
อ๋อเสียไปส่งนะครับพี่น้องครับก็นี่ละของหอยซ่านครับแม่นี่ 9,000ครับ
ครับ
ที่เหลืออยู่
ลุดได้อีกหมดสุโต
ต่อรองได้เบิดนะครับเอิ้นไว้ซื่อๆนะครับเอิ้นราคาไว้ซื่อๆเป็นจังไดตลาดมื้อนี้
แม่น ตลาดก็คันงัวอ้วนก็พอได้ขายอยู่ดอกแต่งัวหน่อยนะ
มื้อนี้ว่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ว่าหน่อยนะครับพี่น้องครับก็เลยเป็น สีบอปันไดครับพี่น้องครับ
ฮะ
4,000ฝากเบอร์ก่อนเพิ่นสิไปเบิ่งว่า
064 084 912 1078
ครับผมหอยซ่านอ่ะเด้อครับเด้อหอยซ่านหอยซ่าน
ครับ
นี่แหละครับเอามาเบิ่งในหอยวันหยุดเพิ่นเอาหยังมาขาย นี่ ในหอยวันหยุดจักบาทละหำ ฮะ จักบาทก็ จูงตัวจูงอยู่นี่ไหม 14,000นี่14,000นะครับเด้อนี่หัวเพิ่น 14,000เฮ็ดเองครับพี่น้องเบิ่ง ตัวเปลี่ยนเข้าเองพุ่นบ่ โอ้ตัวคือเก่งแท้ เปลี่ยนเข้าเองนะครับ โอ้นี่ ในห่างในหอยนี่เก่งครับพี่น้องมีวิชาติดโตแต่หน่อยแห้ง เปลี่ยนเองเปลี่ยนเองอีหลีอยู่บ่เนี่ย โอ้เก่งแท้ มื้อนี้เอามาจากตัวมื้อนี้ มื้อนี้เอามาขายเบิดเหรอ เหลือตัวเดียวนี่บ่ เหลือตัวเดียวเด้อครับเด้อ บ่ถนัดเว้าปานใดถนัดเฮ็ดอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ปิดไปแล้ว เปลี่ยนเข้าเป็นข้าวแดงเรียบร้อยครับพี่น้อง 14,500เพิ่นว่า ในหอยในหางเพิ่นว่า ในหอยวันหยุดนะครับวันเสาร์ มาหาเลาะขายงัวครับถามโดนบ่ได้นะครับสิถึกด่าครับเดี๋ยวสิย่างพาพี่พาน้อง เลาะไปทางอื่นนะครับพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้ขายแล้วครับพี่น้อง 2,700 ตัวนี้ จักบาทผู้ใหญ่
4,000
4,000
ของแท้
ของแท้นะครับพี่เอามาขายหรือมาซื้อ
ขาย
เอามาขาย
ตลาดมีแต่ขาย
เอามาตลาด เอาขี่ท่ากันได้เนี่ย 4,000นะครับพี่น้องครับ
พุดหนูเฮือนหน้าเพิ่นพ่อหัวก็เลยเอามาขาย
โอ้เออคือแล้ว
อยู่คอกมี
มันอยู่ในหูหนูแม่นวะ
มีแต่แนวนี้อยู่คอก
โอ้อยู่ขอบมีแต่แนวนี่
แม่น
นี่
กล้วยกำพร้าง่วงกำพร้าหมากำพร้ามีเบิดอยู่หั่น
ผู้ใหญ่ บ้านเพิ่นมักแบบนี้ครับพี่น้องครับ 4,000 บาทคันคนกำพร้าก็เอาคือเก่า
เมียกับกำพร้าได้พ่อแม่บ่มี
โอ้คัน
หลานก็ยังกำพร้าอีก
ร้านแกคำพาอีกนะครับผู้ใหญ่หมอได้มา 4,000 ตัว 4,000หัวแม่เพิ่นนะครับเด้อ
ของแท้เลย บ่มีหูจี
4,000 บาทเท่านั้น
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่าราคานี่เอาฝากเบอร์ก่อน มีเบอร์โทรศัพท์บ่
080
080
916
916
9167
ครับผมผู้ใหญ่หมออยากซื้ออยากขายโทรมาครับพี่น้องครับตัวนี้ล่ะเพิ่นเอามาขายผู้ใดมาของแขกของน้อยครับ
ก็อยู่ฟาร์มโคไผ่นั่น
ครับ เอาโหลดครับพี่น้องนี่แหละ 4,000 บาทราคาต่อรองได้เดี๋ยวถามห่างเปก่อน สวัสดีครับผม เดี๋ยวคุยกับห่างเพื่อนกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
ได้7 ตัวครับ
ได้7 ตัวแล้ว7 ตัวนะครับเมื่อวานได้เข้าส้มปล่อยไหม ส้มปล่อยเป็นยังไงบ้าง
ส้มปล่อยถูกกว่านี้ครับ
ถูกกันเนี่ย
ที่นี่แพงครับ
ที่นี่แพงอ้าวที่นี่แพงนะครับแล้วปกติที่นี่ต้องถูกนะ
ที่นี่วันนี้ไม่มีวัวครับ
อ๋อวันนี้ไม่มีวัวเขาไปลอยกระทง
แต่เมื่อคืนหนัก
เมื่อคืนหนักไปหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยตื่นมาขายวัวไม่ได้ มาขายวัวไม่ได้ราคาเป็นยังไงก็ยัง ขึ้นกว่านัดที่แล้วไหม
ก็นัดนี้แพงกว่าครับ
นัดนี้แพงกว่าอีกโอ้นัดนี้แพงกว่านะครับพี่น้องครับวันนี้ห้างเปได้7 โตครับพี่น้องพรุ่งนี้เจอกันที่
วารินครับ
วารินชำราบ อัปเดตหน่อยที่เพชรเป็นยังไงบ้างราคาขึ้นหรือขึ้นบ้างหรือยัง
ยังครับทรงเดิม
ทรงเดิมอยู่อ่ะก็ รอเนาะ รออีกน่าจะขึ้นไหมคิดว่า
ถ้าปีใหม่ไม่ขึ้นก็สู้ไม่ไหวแล้ว
ก็สู้ไม่ไหวแล้วโอ้โหนะครับอาการหนักเลยถ้าปีใหม่ไม่ขึ้นนะครับทางเป้ว่าสู้ไม่ไหวแน่นอนครับพี่น้องครับอ้าวฝากเบอร์ให้เป็นกำลังใจ
092ครับ
ครับผม
5511
ครับ
8 3ครับ
ครับผมห่างเป้ครับมันมานครับมันนี่ครับครับครับ เปิดขายกันไปแล้วครับตัวนั้นละ 2,700นะครับพี่น้องครับ เบเบ้อยู่ผมกับ มันน่ารัก นะครับความเป็นจริงแต่ว่าความเป็นจริงอาจจะ เบิ่งดูแลเพิ่นยากนิดน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นงัวเด็กหน่อยเนาะ บ่ได้กินนมแม่แม่ตายนะครับพี่น้องครับ ถาม บีหอยคือเด็ดแต่งามๆค่ะ ครับ
16,500
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเอา เป็นจังไดมื้อนี้คือมีแต่ของสวยของงาม
ของงามเร็วพี่มัน
บักเทิกอย่างเดียว
แต่ว่าคนก็บ่ค่อยซื้อมันได้หรอกบ่บันในบ่ว่า
บ่หวือหวาบ่ บ่หวือหวาแบบ
แต่งัวโค้งขายดีอยู่
อ๋อมื้อนี้งัวโค้งขายดีนะครับบิ๊กหอยรายงานสภาพอากาศให้แล้ว
งัวโค้งพอได้ขาย
งัวโค้งพอได้ขาย
กับงัวเนื้อ
กับงัวเนื้อ
ขายดีอยู่
อ๋อ แบบนี้เฮาจักบาทตัวละจักบาท
เจ๊ เรากินเหล้ามาที่สิบ่หาซื้องัวซื้อควาย แถวลอยกระทง
แถวลอยกระทงครับพี่น้องครับ
ฮะ หมื่นกว่าบาทแล้วเจ๊
หมื่นเท่าไหร่
16,000แต่ว่าก็บ่ขาย 16,000 ก็สิขายลดลงอีก อยู่ในใจนี่นะ
อยู่ในใจนี่ล่ะตัวเลขมันอยู่ในใจ
ทั้งไงทั้งยาง
บิ๊กหอยมันมาแบบบักเทิกเนี่ยครับ
บางเรื่องนี้จะเอา 10,000 ครับ
หมื่นเดียวเท่านั้น
กันที่รถอีกอยู่ครับจังหน่อยครับ
ลดอีกอยู่
<coughs> 10,000 ลดอีกจังหน่อย
10,000บักเทิกเนี่ยครับ
แล้วมี 7,000 กว่าครับ
7,000 กว่า
ลดอีกจังหน่อย
ลดอีกจักหน่อยนะครับราคาบ่สูงปานใดเนาะ
ธรรมดาครับ 16,000 ธรรมดา
ครับ อันนี้ก็ 16,000 ครับพี่น้องครับ
ลดอีกเด้นี่
ครับบิ๊กหอยเป็นจังไดมื้อนี้ขายดี
ก็งัวเนื้อก็พอได้ขาย
งัวหอย
กับงัวแม่โค้งนะครับขายดีเนี่ย
ครับ
แล้วงัวเลี้ยงเข้ากับบัวไหนนะครับพอมีคนซื้อเลี้ยงมาไหน
อ๋อ
เลี้ยงแบบเขาไปขุนหน้าพินพอได้ขายนะ
คุณให้อ้วนพอได้ขายแค่นั้นเนาะ
แม่น แต่เรียกคนนี้สิเลี้ยงบ่ค่อยเห็นปานใดนะ
นั่นนี่บ่มี
มีอยู่ก็เล็กน้อยนะ
เล็กหน่อยนะครับพี่น้อยครับเล็กหน่อยนี่คือมื้อไปพอกันอยู่วาริน
ครับวารินคือเก่าครับ
วารินนะบอกพี่กัดในคันเพิ่นบ่มาซื้ออยู่นี่บ่ทันอยู่วารินเฮาอยู่จุดใด
อยู่กกอัน เอากกกระยอมนะครับ
เงากกขย้อมใหญ่
ครับ
เงากกขย้อมใหญ่นะครับ นี่ละบิ๊กหอยนะครับไอ้หนุ่มบ่มีเบอร์โทรศัพท์ให้หมู่เด้อครับเด้อมันหมานครับมันนาน
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ สมบูรณ์เนื้อสดครับพี่น้อง บิ๊กหอยว่างัวเลี้ยง ว่าเกษตรกรซื้อเลี้ยงส่วนหน่อยมื้อนี้นะครับงัวโค้งก็สิขายดีงัวเนื้อขายดีครับอันนี้ล่ะสภาพอากาศที่เพิ่น สภาพบรรยากาศที่เพิ่นรายงานให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ จะพาพี่พาน้องย่างเลาะอีกบ่ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้กี่ตัว
ได้สามตัวเองพี่
ได้ 3ตัวเป็นยังไงราคาวันนี้
แพงวัวน้อยด้วย
งัวน้อยเขาลอยกระทงกันหมด
ครับ ครับครับ
ตื่นไม่ไหว
ไม่ไหว
สงสัยหนักใช่ไหม
อันนี้วัวน้อย
อ่ะ ส้มปล่อยเป็นยังไงส้มปล่อย
ปล่อยพอได้อยู่พี่
ส้มปล่อยดีอยู่ ครับอ๋อราคาล่ะส้มปล่อยกับที่นี่
ซื้อได้ตัวซื้อได้แต่ตัวซื้อได้อะพี่
อ๋อก็เหมือนกันมีตัวถูกตัวแพง
ครับ
ตัวถูกตัวแพงนะครับเด้อในห้างเพชรบุรีครับพี่น้องครับมันมันครับมันนี่ครับเอาฝากเบอร์หน่อยเผื่อสาวๆสนใจ
ไม่เอาแหละเนี่ย
เอา ไม่เอา
ทีมงานเดียวกับเสียเป้เลย
เสียเป้นะครับเสียเป้เสียเป้ นี่เสียเป้นะครับพี่น้องครับทีมงานเดียวกับเสียเป้เขาก็ทำบ้านเสียเป้มาบางหันนี่ครับพี่น้องครับสายงานเพชรบุรีครับเพชรบุรีเขามาอยู่นะครับเพชรบุรี เห็นบางๆอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่า ฝั่งคุณราคาบ่ดีปานใดนะครับพี่น้องครับว่าฝั่งคุณ แต่ว่าก็ยังสู้นะครับแต่ว่าจะยืนไปฮอดปีใหม่เพิ่นว่าคันปีใหม่ราคาบ่ขึ้นอาจ จะแย่ลงกว่านี้ครับพี่น้องครับเพิ่นว่าราคางัวสายเหนือทั้งเพชรบุรีเด้อครับเด้ อย่างวนเข้ามาด้านในอีกครับพี่น้อง ด้านใน โอ้บักเถิกงามโคตัวนี้ สองเถิก เบิ่งภาพเบิ่งเวียดนามนะครับ
โอ้ยบ่ต้องใส่ดอกเอาไปขากิน
เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่ นี่นะครับพี่น้อง ในห้างเวียด
บ่ได้หายประตูเลย
อู้พอพัน เมืองง่วนหนองบาทนะครับเด้อ หนุ่มจากวังหินครับพี่น้อง หนุ่มวังหินว่าเท่าไดแม่ลูกเนี่ย
มันไม่แม่ลูกได้
บ่
ต้นนั้นแยกลูกไปแล้ว
อ๋อต้น บักเทิกข้อ
รุ่นทองต้นนี้บักเทิกแก่หน่อย
เทิกแก่หน่อยอะพอเท่าไหร่
5,700 5,700เอาไปคุณ
5,700เอาไปขุนเนาะ
เกี่ยวเขาแล้วไปที่ลูกเขาหนึ่ง
แมน
แก่ดีเลย
แก่ดีนะครับพี่น้องครับแก่ๆนะครับ 5,700นะครับเลมันนะครับพี่น้องครับอ่ะตัวนั้นแหละตัวแม่
ตัวนี้ว่า2,000ครับ 12,000
12,000
รุ่นทองรุ่นทอง
รุ่นทอง นี่เข้าแดงๆงามๆครับพี่น้องครับ 12,000แค่นั้นครับว่าราคาพอซื้อครับพี่น้อง
ตัวนั้น6เก้าไว้
ตัวนี้ 6,900
บักเทิกรูปรอน
เทิกรูปรอคือเจ้าของนะครับพี่น้องครับรอคือน้องบาทนะครับจอยๆคือกัน
แม่ลูก
แม่ลูกว่าเท่าไหร่
ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่เอาทั้งคุณ
13,500 ขาน้ำเลี้ยงแน่ไปคุณเรา
โอ้ได้2ตัว
ครับ
13,500นะครับ
กินอย่างจริง
กินอย่างจริงๆครับพี่น้องครับ โอ้มาหลายตัวนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้ว่าเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เป็นของผมได้
เอาบ่แม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวอย่างวนว่าวนไปทางผมมันจะได้เบิ่งทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับไล่ราคาก่อน 5,700นะครับตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ก็ว่า
12,000ไง
12,000
รุ่นทอง
12,000นะครับเด้อรุ่นทองนะครับเด้อตัวนี้ นี่หลังว่าเพิ่น 12,000นี่ตัวนี้ 5,700ครับพี่น้อง
5,700ครับ ตัวนี้ 6,900
ตัวนี้ 6,900รูปรอครับพี่น้อง
แม่ลูก
แม่
3,500
แม่กับลูก
ครับลูกแม่
13,500ลูกตัวแม่พร้อมครับพี่น้องครับ 13,500 บาทราคางัวเหมือนนี้ ฝากเบอร์
065ครับ
ครับผม
257
ครับ
6013
ครับผมผู้สาวโทรมาได้ปะ
ได้ครับ
เป็นแม่อีหลีบ่โอ้ย
โทรสิงัวพอละมั้งไง
โทษมาสึงว่ากับพ่อด้วยครับเด้อ นี่หอยบาทบางหินครับพี่น้องครับนี่ มันหมานเลย แต่ว่า หมุนมาทางนี้บักเทิกของไผ่หนอคือบ่มีเจ้าของนี่
มียินเลยว่า65เลย
65,000 ไป
นี่
โอ้ไปเบิ่งว่าใหญ่นะครับ
หน่อยผม
เอางัวหน่อยเอางัวหน่อยงัวหน่อยบักพัน 6,900นะครับ ราคาต่อรองใดนะครับเด้อ 6,900มื้อนี้มาจักโตมื้อนี้
อย่าง
มื้อนี้เอามาโตมื้อนี้
มื้อนี้เอามา4
เบิดแล้วล่ะ
ขายละ2เหลืออยู่2
อ๋อ
เหลือ3เอามาหาลง
เอามาหานะครับพี่น้องครับนี่รอๆเด้อครับเด้อ รอๆไปแล้ว
9,900 ต่อรองได้
6,900 ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ต่อรองได้อีกว่าหนึ่ง
โอ้ต่อได้หลายแท้
ครับ
เอาฝากเบอร์นะครับ
093
ครับ
576
ครับ
6383 ครับ
ครับผมห่างยังเนาะ
ยังซุ่มครับ
ยังซุ่มนะครับหอยมาแต่ยังซุ่มนะครับเด้อนะครับเดี๋ยววนไปเบิ่งว่าบักเถิกเพิ่นอีกก่อน
ห้อยยังซุ่ม
นะบักเถิกนะครับพี่น้องครับ พอพันเพิ่นสินำกันแล้วครับพี่น้องครับ เอามาสมในสนามนี่มันเสียเงินบ่เนาะ 6,900นะครับเดี๋ยวสิถามเพิ่น
ฮะ บ่แล้วขายให้เพิ่นแล้วก็เสื่องให้เพิ่นพร้อม
โอ้ทั้งขายทั้งเสื่องให้ พอพัน พอพัน
แต่มันเสื่องแล้วเทื่อนึงแล้วเราบ่มั่นใจเราอยากเสื่องอีก
บอย
แล้วยังนำให้อีก
ตั้งแต่ลังเทือก็ยังมีหัวคำมีก่อนที่แก้
อันนี้ก็ต่อแขนต่อขา
ได้ที่
ต่อแขนต่อขานะครับซื้อกันขายกันแล้วซื้อขายกันเท่าไหร่เนาะ
บ่เอาซื้อขายแม่ลูกครับ
บ่บักเทิกนี่เนี่ย
บักเถิกยังครับยังว่างอยู่
เอาบักเทิกว่าเท่าไหร่เนาะ
ขาตกขาถอนเนาะ
อันบักเถิกผมห้อง
เฮ้ยป๋า
63,000
63,000ครับพี่น้องครับ บักเถิก พอพันแท้นะครับพี่น้องครับสมให้พร้อมครับพี่น้องเอามาในสนาม ทั้งขายทั้งสม 6,300
10 นาทีแล้ว
นี่แหละครับพี่น้อง
ฮะเจ้าของฟังสากลหมด ดึกใจ
มันใหญ่ก็มากครับพี่น้องซื้อขายกันอีกต้นหนึ่งครับ นี่แหละ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาแวะคุยกับอาจารย์แซกครับพี่น้องครับสวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์เป็นจังไดมื้อนี้ โอ้คือเหลือหลายแท้
เอามาหลายครับ
เอามาหลาย เอามาหลายครับพี่น้องครับอ้าวเดี๋ยว
8 ตัวเหลือ
18 ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8ขายไปละ 10โอ้
ขาย10
ตัวนี้ขายเหลือ9ครับ
เหลือ9นะครับมา18เหลือ9เด้อครับเด้อเอาเบิ่งคมนี่ก่อนบักเทือข้อ
คู่นี้ 27,000ครับ
27,000นะครับตัวผู้ทั้งสองนะครับเด้อเป็นโคม 27,000นะครับพี่น้องตกตัวละจักบาทอาจารย์
ตัวละ 3,500 ครับไล่ใส่กัน
13,000
ราคาห้องนะครับ
13,500 13,500นะครับตกตัวละนะครับแต่ว่าราคาเพิ่นเอิ้นไว้ซื่อ เอาบัก
อันนี้ขายเสียเพิ่น 20,000 ครับ
20,000 กับ
เพิ่นเอาไปพอพัน
1,000นะครับเอาไปเฮ็ดพอพันเพิ่นว่า นี่อ้วนๆนะครับตันๆเด้อครับเด้อ มาตัวนี้ครับ
ตัวนี้ 32,000ครับ
30,000กับ 2,000ครับพี่น้องครับ พอพันคือกันเด้อครับบักตัวผู้
ตัวนี้ 33,000ครับ
ตัวนี้แม่ใหญ่ๆ 33,000ครับพี่น้องครับ
แกเพิ่นนั่งเฝ้า เพิ่นมาต่อ
โอ้เท่าแก่เบียดนะครับพี่น้องครับ เวียดนาม
ตัวนี้26,000ครับ
26,000โคมเป็นโคมเนาะ
ครับผม
เป็นโคมนะครับพี่น้องครับไม่ มื้อนี้คือขายดีท่ะ
ยุทธศรีสะเกษ
ครับผมเป็นจะได้มื้อนี้เอารายงานเบิ่งทั้งจูงทั้งรายงานเบิ่ง
บ่ไหวครับ
บ่ไหวอีกคือเก่าดันขนาดครับพี่น้องครับ
ตัวนี้9,100ครับ
9,100ปล่อยไปแล้ว 9,100นะครับพี่น้อง เลี้ยง
6,000ครับ
อันนี้ 6,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับเลี้ยงมานี่มันโอ้ยกว่าจะมาขายอีกเด้อครับเด้อ มันบ่แม่นง่ายปานใดนะครับพี่น้อง นี่ของอาจารย์เราขาย10ครับแต่ว่างัวกะเฮ้ยขายไป11ติล่ะ
ครับผม
เหลือ
เหลือเก้าครับ
เหลือเก้านะครับเอามา18ครับพี่น้องเอามา18เป็นแต่ในมือนี่คือคนบางๆเนาะ
วันนี้เขาเกี่ยวเขาด้วยครับ
เขาเกี่ยวเขาลอยกระทงเมื่อคืนน้ำแน่
เขาแก้กับ
ถ้าเขาแก้ก็นักคือกันนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า ตักตื่นได้หรือบอกไปลอยกระทงมาเด็กแม่นบ่เออ นี่อาจารย์แซกครับพี่น้องครับก็ถือว่าขายดีนะครับก็ได้เกินเครื่องเนาะ
ครับผม
ได้เกินเครื่องได้เกินเครื่องของอาจารย์แบบได้ขายดี
งัวโค้งๆครับ
งัวโค้งขายดีมื้อนี้ งัวโค้ง
โค้ง
โอ้งัวแม่สิไปกว่างัวผู้มื้อนี้
ๆมื่นหน่อยๆยังไง
อ๋อราคานี่พอไปได้ครับขายดีครับอาจารย์ฝากเบอร์ให้พี่ให้น้อง
095
ครับผม
614
ครับ
4761
ครับผม นี่อาจารย์แซกด้วยครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาครับมันมาครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อาจารย์เราเหลือสังเกตเบิ่งแล้วแต่งัวผู้นะครับว่าแม่เพิ่นขายดีเพิ่นว่า สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับ
เป็นจะได้มื้อนี้รายงานเบิ่ง
วันนี้ราคาปกติครับ
ราคาปกติ
แล้วแต่ผู้มันครับ
อ๋อ
แต่ว่าผมมันครับผมได้600มื้อได้ค่ารายวันนึงครับ
อ๋อได้ค่ารายวันอยู่
ครับผม
พออยู่เนาะ
ครับผม
พออยู่นะครับ
หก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 มื้อละ600กับ7มื้อก็ไล่ไป
โอ้
บวกอยู่ครับบวกอยู่
บวกอยู่เนาะบวกอยู่มื้อนี้
แต่อ้วนขายดีแต่จอยคือเก่าครับ
คือเก่าโอเคนะครับพี่น้องขันอ้วนขายดีขันจอย ขายแล้วบ่พ่อใหญ่ ขายจักบาทครับ 19,500นะครับไปแล้ว ว่าเลี้ยงเด้อครับเด้อพูดน้ำเมือกไหล ดากอยู่ แวะมาเถิดเมืองในห่างเวียดเพิ่นเฝ้างัวเด้อครับเด้อเฝ้างัวอาจารย์แซกอยู่นี่ล่ะในห่างเวียด บ่ทันสรุปนะครับ เบิ่งเอาก่อน สรุปบ่สรุปก็จังว่ากัน นี่ครับเดี๋ยวสิพาแวะถามบางโน่นครับพี่น้องครับ บางโน่นขายของครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม ว่างงานเนาะมื้อนี้เนาะผมก็ว่างงานคือกัน เดี๋ยวเบิ่งบางนู่นขายของบ่ครับแม่นบ่
โตอยู่หั่นเศร้าเห็นเศร้าท้องโต
โอ้
โอ้มีหอดงัวแปนที่แห้งแปนต้องวาดอยู่
ครับขายดีหรือว่าคนบ่มีบ่เนี่ย
มันมีหอดงัว
บ่มีหอดงัวบ่มีหอดคน นำกันทั้งสอง
สอง
ทั้งสองนะครับพี่น้องครับ
แปน มันไปลอยกระทงมันนอก
คนไปลอยกระทงอาการหนักครับพี่น้องครับบ่ทันฟื้นอยู่บางคน บางคนฟื้นบ่ได้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้บางนุ่นเพิ่นขายของก่อนนะครับเพิ่นขายของแล้วเดี๋ยวผมสิเอิ้นเพิ่นมา เดี๋ยวผมสิสอบถามราคานะครับกับบางนุ่นนะครับพี่น้องครับว่าเพิ่น เป็นจังได๋มื้อนี้ มารายงานข่าวเบิ่ง
ในตลาด
บ่ได้ขายพ่อโตอยู่ มันแม่นอยู่บ่
มีคนเอาวัวป่วยเขามาในตลาด
อ๋อ รอซื้องัว
รอซื้องัว
ไล่ราคาเบิ่งมื้อนี้เป็นจังได๋อ่ะ
ครับ
เอาคร่าวๆเบิ่งบ่ว่าหลายแห้งนะครับพี่น้องครับ
ป่วยไปหลาย
ตัวนี้ 8,000
8,000เด้อครับเด้อของบางนู่นเด้อครับเด้อบ่ถึงหมื่น
ตัวนี้ 6,000
6,000นะครับ8,000 6,000
ตัวนี้
ไปเร็วเนาะ
7,000 กว่าบาท
ตัวนี้7,000กว่า
โอ้ย มันยัง
ซื้องัวโค้ง
ซื้องัวโค้งอ่ะเอางัวโค้งเท่าไหร่ตัวนี้
งัวโค้งตัวนี้ซื้อมา 18,000 พอดี
18,000พอดีครับพี่น้องครับ 18,000โค้งใหญ่ๆครับ
ครับโค้งใหญ่
นี่ตัวหนึ่งตัวนี้ว่าเท่าไหร่นี่ใหญ่ๆคือกัน
ตัวนี้
งัวโค้งมัน
5,600
15,600ครับพี่น้องครับ อ่ะ
งัวโค้งใหญ่
ไหลๆสองตัวแม่นของเฮาอยู่บ่ นี่สองตัวนี่แม่นอยู่บ่
สองตัวนี่ก็แม่น
เท่าไหร่นี่
ตัวละ 6,500
ตัวละ65นะครับบ่มีหมื่นนะครับ บ่มีหมื่น 6,500ซื่อๆนะครับสองตัวนี้ 13,000นึงเลย
แม่แม่งัว
แม่งัว 13,000ครับพี่น้องครับแม่งัวบางนู่นนะครับมาตรฐานราคานี่โอ้ ราคานี่แน่นอน ดำน้ำสายดำคนถามหาอยู่เอา
17,000
สายดำเป็นกัดบ่ฮะ
แม่นแม่นครับ
แม่กัดเด้อครับเด้อ นี่ล่ะ
หูโตเจ้าของ
แม่กัดนะครับ 17,000มื้อนี้เหลือจักตัวมื้อนี้ของเฮา
มื้อนี้เหลืออยู่
ฮะ
เหลือ6ตัว
เหลือ6โอ้มื้อนั้นว่าเพิ่นเอาฝากเบอร์เนี่ยผู้ใดอยากได้งัวถือกนำบางนู่น
046
ครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมา บางนู่นจัดให้ได้ครับพี่น้องครับ นี่มันมานครับพี่น้องครับทั้งซื้อทั้งขายละมื้อนี้ทั้งซื้อเข่านะครับทั้งขายออก
งัวโค้งถือครับเลยซื้อไว้
มื้อนี้ของโค้งถือ
เจ้าของนะคะไม่งั้น
ครับ
ข่าวนี้
มื้อนี้นี่นะบรรยากาศของบางโน่นมื้อนี้มันมานเด้อครับเด้อ
ผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันหูตัวเนาะ สุดท้าย ด้านท้ายตลาด
การถ่ายตลาดนะครับเด้องัวเป็นปากเท้าเปื่อยเพิ่นว่ามีงัวปากเท้าเปื่อยเข้ามาในสนามนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่า เพิ่นก็ประกาศนะครับให้ระมัดระวัง
ที่หูกันทั่วตลาดเลยเด้อตัวเองก็เป็นพ่อค้าประจำในตลาดนี่มาโดนแล้ว
ด้านหน้าสนามด้วยครับเด้อ ตอนนี้งัวบางเบิดแล้วครับพี่น้องครับ สวยๆนะครับ เป็นบรรยากาศประมาณ 9 โมงครึ่งนะครับ 9 โมงครึ่ง นี่ด้านหน้าสนามกับบางเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องการซื้อการขาย เริ่ม คนเริ่มเอางัวออกเบิดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็งัวโค้งขายดีงัวอ้วนขายดีนะครับ พี่น้องครับ งัวสเปกอาจจะบ่ปานใดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้พ่อค้ามาบ่หลายปานใดนะครับ พี่น้องครับพ่อค้าเพิ่นเข้ามาบ่หลายปานใด ในช่วงภาคกลางเนาะมันเป็นช่วงวันหยุดลอยกระทงนะครับพี่น้อง มันก็เป็นช่วงที่เกษตรกรเพิ่น เกี่ยวข้าวนะครับ บรรยากาศกับประมาณนี้ครับอาทิตย์นี้นะครับเสาร์นี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ